เที่ยแรกได้อันกินก้อยปลาดิบนะ
มา
เอาพวกน้ำนี่น้อง
เป็นได
อู้แซ่บดีไอ้
มา
แบบเก่งๆ
มาเข้ามาใกล้ๆ
อู้
เข้าครัวก่อน มา กิน บักนาวบีบใส่ดู มา มา มา
โอ้คือติดซีกว่าพี่บ่เนี่ย
ไป
พี่ครูเลย
มา
อู้
ใส่เรากูบ่ามือน่ะ ไปซีดเบียด โอ้กูนั่งหลังคือคักกันเหรอ เอา มื่อนี้พร้อมกันครับทีมงานมหาเซียนครับ มหาเซียน นี่โอ้บอดคือกำขวดใหญ่ใช่ไหมมันนะ ครับอันนี้เป็น ไอ้มหาเซียนครับทีมงาน หาอยู่หากิน
มหาเซียนทั้งเปียนะมันมหาได้มหา
มหา โอ้มหา
มหาเซียน
ไปเลยเฮา เดี๋ยวไอ้เพื่อนจะขึ้นนั่นรถนี่แหละครับไปน้ำบอด <laughs> บอดจะลิ้นให้ไอ้เพื่อนเข่งเลยเด้อ ไปเจอกันครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC แบบเข่งเข่งครับมือนี่เป็นวันหยุดสุดพิเศษพาพี่น้องลงทงลงทาไปเอาบรรยากาศไปเอาวิวงามๆหว่านแหตกปลานำหัวให้ไปหน้าตามฉบับแบบเข่งเข่งนี่แหละครับอ่ะก่อนอื่นถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วยังบ่ทันได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้น้ำครับตอนนี้แบบเข่งเข่งสตูดิโอเดินทางตามหาฝันกำลังจะถึง100,000 sub กันแล้วถ้าพี่น้องพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับ
ก่อนสิออกไปซิกไปซิกลืมกินยาเบาหวาน
ยาบอก ไปกินยาความดันก็เลยได้ข่อยได้มาขับแทนนี่เลยนะ
เอา ก่อนสิไปก็ต้องเปผมก่อนดิ โทรบอกว่าไงก่อนอันที่แรกบอกตากล้อง
โทรว่าน้องกันเฝ้ารถให้ไอ้เนี่ยท่านไอ้ฮอดแต่ร้าน
ถูกดีแล้ว
ค่ากลางบ้านแล้วสนุก เลยว่าเจ้าเป็นยังเงินนั่นหรอก
ได้ลืมกินยา
ไอ้ลืมกินยาเบาหวานว่าท่านก็เอามาให้ไอ้ก็ได้
บัดนี้นี่คันสีบอก อันนี้บอกตากล้องเอามาให้มันหลายโพด
ลายย่านไปกินมาถึกย่านใส่ยาความดันมาเลย
เลยไปบัดนะไป
ได้ไปเอง
ไปครับ เดินทางต่อ เอาจอมยุทธจากบาทเบิ่งกันนะ บาททุลักทุเลเหลือเกินบ่ตะก้อง
อย่าบ่ฮอดนะ
พร้อมกับทีมงานไอ้เพิ่นกับไอ้เพิ่นมาตา อำเภอเพียน อุดรธานี
เดียวครับผม
พี่ป๊อกกับพี่เปียว
ปอป่า
เจ้าเปียวอยู่ไสเหรอ
เปรี้ยวอยู่โคกไอ้
โอ้บ่
ต้องไปหามาแล้วครับ
อยู่โคกเปรี้ยวนะ
โอ้สิบ่ได้หาเปียวไม่ตะก้องบ่เนาะนะ
นี่อิหยังเนี่ย
ฮะ
อันนี้จวดด้วย
โอ้
เป็นไง ไอ้นี่เฝ้าอย่างเดียวบาดเนี่ยเออ
เฝ้า
บ่พอได้จับ
จับคอเลย
จับคอเลยซื้อ
เอา
ล้วนอะไร
มื้อนี้อนุญาตนานทีปีหนเนาะบอสเนาะ
แม่นครับ
อ่ะ ระหว่างนี้ <laughs> ที่จริง ของอันหยังก็ของพ่อซิก
บิดาซิก
ของพ่อซิก
เออ
ซิก เราเสียมาให้กบน้อย
แม่น แต่เขาเอามา
เขาจะมารอปลาก่อน
เออ แต่ว่าพี่น้องอย่าบอกพ่อซิกดิ
เออ
บ่ค่อยถึงให้ดิ
คันพ่อซิกมาเบิ่งเด้อบัดน่ะ ตัวไผตัวมัน
เรียบร้อยคือบัก
<laughs> เขาจะถิ่มล่อก่อนแม่นบ่ เออ เอา
ตาที่เขาไปฟองไว้ ตาเพิ่นสูงซิก เพิ่นมาอาบน้ำมา เขาบวกให้
มาเสียบวกวะเถาะ
แม่น มาเสียบวก เอาเลย
อ่ะ พี่น้องมาเบิ่ง โอ้ เออ หนามเล็บแมวปักแล้ว
ทุบบ่พี่
ทุบอยู่บ่เฮ้ย บวก เอา เงียรอ
บวก พอทีมเสร็จเขาก็ไปตลาดครับ <laughs> สิรอไปเป็นชั่วโมงหนึงพุ่นละ
อ่ะ รอครับ รอมันสลายเนาะ
ไป กลับบ้าน
เป็นไงคือทรงปากเหวอเด้อ
ปากเหวอ
โอ้ บอสถืกใจ เอา เอา หนามเล็บแมวระบาดเนี่ย เฮ้อ
กูบ่ยานเรื่องแมว
เออ เป่าขนาดนี้ เอา เฮ้อ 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 เอา
บ่กล้าซก บ่กล้าซก
ซกมึงตัว อ่ะ ระหว่างนี้เป็นการหานี่ครับ หาอันเหยื่อ หาวัตถุดิบ
เขาก็กินปลาแล้วก็
หาวัตถุดิบนี่ดิ
กระเดือน ขี้กระเดือน เพราะว่าเขาจะเอา
เขาถือเอาแมวน่ะ
เอาปลามาล่อขี้กระเดือน ฮะ
เอาขี้เดือนไปล่อปลาได้
บ่ เพราะว่าไอ้นี่ ถ้าบ่ได้อีหลีก็คือสิตลาดนั่นล่ะ
เก่าดิ
เขาเอิ้นนั่นขี้กระเดือนหยังก่อนเนี่ย อันตะกล้อง
ดับเซียนเฮาน่ะ
กระเดียนงูได้
ฮะ
ขี้กระเดียนงู
อ่ะ เมื่อกี้อันแบตเบิดครับ แบตเบิดเลยอันบ่ได้ถ่ายตอนซิดเบ็ดไว้ให้เบิ่ง มา บาดนะ
ตะกล้องบ่ได้หว่านแหยังคือเปียกไอ้
บ่ เรามื่นตัว
หว่านแหบ่เปียกคือว่า
ลงเครื่องโตลงมา
เอามาลุ้นกัน
โอ้ คือของคักแท้
ต่ำไว้
โอ้ ของแล้วบักก๊อกมาลงน้ำ โอ้ น่ะ โอ้โห โอ้ ได้แต่ปลาขี้เดือด โอ้ย ได้ปลาขี้เดือดตัวเดียว
มา บาดเนี่ย กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ เออ ปลาก็บ่เน้นดอก เน้นเครื่องเตรียมมาแต่บ้านนี่ละ เออ เอามาจำลองให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เออ เอา เดี๋ยวให้เบิ่งปลาก่อน บอสจะเล็งเลยเด้อล่ะเด้อ
เอาไว้
เออ มื้อนี้ปล่อยบอส 1 วันเด้ เป็นปลาขาวครับ อันนี้ได้จากเบ็ด
ล้วน
จากเบ็ดล้วนๆ บ่ค่อยหมานปานใดดอก แต่ว่าสิเอามาก้อยให้พี่น้องได้เบิ่งว่าต่อไป
ก้อย ก้อย
เออ ก้อย สิก้อยแบบดิบๆ ให้พี่น้องได้เบิ่ง
แม่นครับ
แม่นบ่
แม่นครับอ้าย ก้อย
มา ปลาหลังจากล้างมาแล้วก็จะมาคั่วครับ คั่วแล้วก็สิล้างอีกเทื่อนึง
ครับผม ว่าปลามื้อนี้ก้อยปลาขาวครับผม ก้อยเป็นโตเลย
ก้อยเป็นโต
ก้อยเป็นโตเลยครับ
มื้อนี้ เพิ่นคือเข่งกว่าเฮาแท้บอดบัด
โอ้
แบบเข่งๆ เจอของแท้เด้มื้อนะ
แม่นอ้าย
มื้อนี้มหาเซียน มาหาแบบเข่งๆ พร้อม
แม่น แม่น แม่น
มหาเซียน จังได้ฝากกดติดตามอ้ายเพิ่นไว้นำครับ เป็นช่องหยังไง
มหาเซียน
มหาเซียน
ครับผม
แบบนี้เลยครับ ตามนี้เลย
ครับผม
ทั้งแฟนเพจและยูทูบ
แม่นครับผม
ยูทูบ
แม่น
เฟซบุ๊ก
อ่ะ หลังจากเฮาคั่วมาแล้วบ่ซิก
แม่น พร้อมแล้ว อู้ มันคือทรงเดิมเลยว่ะ โอ้ เอา เดี๋ยว
โอ้ คนนั่งยาก เบิ่งได้เด้อ มีแต่หุ่นเดียวกันเด้ออยู่นะ
บ่ เอาเตาออกไป
โอ้ แบบเข่งๆ นี่ต้องวางกับพื้น
แบบเข่งต้องอยู่นี่เด้
โอ้ ฟ้าฝนน้ำมาวังนี่
ก้อยแบบดิบๆ ให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ คิดฮอดซุปเปอร์ดิบเด้อเนาะ
ก็บ่ถืกแล้วบัดนี้
อ๋อ มันบ่แม่นอันสมุนไพรเด้อน้อง มันบ่ได้ซอยถี่
มันบ่ได้ยำกันปานนั้นบ่
บ่ได้ซอยถี่ปานนั้นเด้
โอ้ย แต่ว่าคันซอยอีหลีนี่สิสเต็ปนี่บ่ โอ้โห
ไปแล้ว
อยู่บ่เนาะบัดนี้ โอ้ย เลื่อนเลยกู มันบ่เลื่อนแล้วน้อง มันเข้าเลยตัวน่ะ
ซอยแบบมหาเซียน
อย่าเลื่อน
มันสิเยินๆ เด้
โอ้ย เนียนๆ เอาแบบเนียนๆ เลยบอย
แม่น บ่ได้เด้ ซอยแบบมหาเซียนนี่มันต้อง
เบิ่งอันนี้ เบิ่งอันนี้
แบบคลาสสิก
ได้ซิกเบิ่งนะ
โอ้ เลื่อนเลยว่ะ
ไปแล้ว
ใครอยู่เนาะ บ่ขาดลงนึงเนาะ บ่มีเนาะ บ่เข้าปานใดซื่อ
มา
สงสัยต้องได้เปลี่ยนกุ้งเป็นบอสวะ
อันนั้นอยู่ไสเห็นพวกนั่นน่ะไง
หลังจากที่เฮาซอยหอมเสร็จ เฮาหั่นปลาเสร็จแล้วนะครับผม ตามที่จริงก็ที่แรกว่าสิบ่หั่นนั่นล่ะ มีแต่คนบ่กล้ากินน่ะนะ ก็เลยหั่นเป็นท่อนเป็นท่อน ข้าวคั่ว
บาดนะ
มา
ซิกได้รับบาดเจ็บแล้ว
ต่อไปเฮาสิใส่อันพวกเครื่องปรุงได้ป่ะเนี่ย
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วก่อน เฮาจะใส่หลายเพราะว่ามันสิกรอบเกินไป ใส่พริก
บักพริก
ใส่หลายมันสิเผ็ด ต่อไป
มันนัว
ผงชูรส
ใส่ปลาแดกพร้อมเด้อ หน่อยนึง
โอ้ โอ้ โอ้
ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
น้ำปลา
น้ำปลา
เอาละ
ให้มันคลุกคลิกคลุกคลิกกันนะ
ปลาแดกขวดเด้อ เด็ด จัดไป
ต่อไป
ปลาแดกก็จากอำเภอเพียนพู้นเหรอเนี่ย
หยอดใส่เล็กน้อย ตัวบ่มีบ่วงเนี่ยบ่ ต่อไปใส่ผักหอมได้ป่ะเนี่ย
ผักหอมครับ
ใส่ลงไป มา โอ้ ครับผม
นี่นะครับ แบบคิกมันต้องแบบนี้ มันต้องบ่ล้าง
เอาต้องมนุษย์ก่อนดิ
คนนะ
<laughs> เจี๊ยบเลยนี่ <laughs> มา
เอาน้ำใส่ลงไป น้ำ
เดี๋ยว โอ้ มีมดแดงนี่ มีมดแดงไว้ทั้งนี้ มีมดแดงบ่
อ่ะ ซิก บีบบักนาวใส่เบิ่งก่อนนะ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้ซิกเนเจอร์เฮาหลาย
บ่
ระบบแบบเค็งๆ ครับผม
โอ้ เดี๋ยวเหลือข้างเดียวเดี๋ยวบัดนี้
ข้าง โอ้ ใครอยู่เหลือข้างนั้นเนาะ
จากสองเปียง
จากนี้มันเอง
จากสองเปียง
โอ้
คนมือกันนะ
มนุษย์ มนุษย์
มันเป็นไง มันเป็นตะเมื่อยเฮ็ดเลยนะ
จังหวะ โอ้ จะแซ่บหรือเปล่า ตากล้อง
ชิมก่อน
เดี๋ยว ของเรื่องซิมนี่ต้องเบากระบาดนี่น้อง
บ่
ต้องจัดก่อนเลย
อ่ะ พี่เอกเบากระบาด ลองเบิ่งก่อนนะไอ้
มา
แม่นอยู่บ่
แม่น
โอ้ ดอกนี่แหม เสียงหัวกับซิกเนเจอร์แล้วเนาะ
โอ้ แม่นอยู่บ่
เออ ขาดได้มดแดงเนาะ
เอาบอกจาง เค็มกะจางก็บอกเลยนะ
เอาไปปิ้งดีกว่านั่นเพิ่นว่า
เป็นไง
แซ่บอยู่
บ่ได้เด้
ซิกบ่บัดนะ
โอ้โห อย่าสั่น
โอ้ คือจะได้เข่าด้วยวะ
อย่าสั่น
เนาะ ใส่เลย
มา
สุดยอด
โอ้โห เป็นไง กึบกึบบ่ บ่แหย่มันบ่ พอ บ่ได้เอาหัวใส่เด้อ
บ่ มันคันแล้ว มันบ่นั่น
ได้ไป
เอา
มา
มหาเซียนบอล
มันต้องกินเกินแบบเค็งๆ อะนะ มันต้องกินคำใหญ่ๆ ระดับมหาเซียนแล้ว
บอสนี่ต้องเอาเข้ากับ
ส่ำนี้เนาะ
ปั้นเข้าไว้ทาน
โอ้ ออกตัวครับ
มา โอ้ย กิน บักนาวบีบใส่ดู มา มา บักนาวส้มๆ แซ่บๆ มา
โอ้ คือติดซิกเนาะพี่บ่เนี่ย
พี่ครูเลย
โอ้ บอก
มันเค็มกับบ่บอกกันนี่เนาะ มันจะกำใหญ่เลย
ผู้หาเด้ ผู้หาเด้บ่นะ
ผู้นี้บาดนี้ ผู้นี้บาดนี้ เอ้า
เออ
บล็อก บล็อก
บล็อกวะ
เป็นไง
อร่อย
ว้าย
หลังจากที่ทั้งพี่ซิมมาแล้ว แบบเค็งๆ บาดเนี่ย เป็นไง
เทื่อแรกได้อันกินก้อยปลาดิบเนี่ย
มา
เอาบักนาวนี่น้อง
เป็นไง
อู้ แซ่บอีหลี
มา
แบบเค็งๆ
เข้ามาใกล้ๆ
อู้ แซ่บ แซ่บอีหลี นุ่มแบบว่าบ่มีก้างเลย
เค็มน้อง
กูได้ซิมก่อน
ไม่ยังมาน่ะ
เพิ่นท้วงให้นึกแล้ว ได้คิวอะไร
เค็ม เค็ม ส้มไปแล้วนะ
เค็มอยู่แล้วมาบวกส้มมันนะ
เอาดีคือแซ่บบ่เบียร์ แซ่บบ่
บ่ เนื้อปลาน่ะมัน
เนื้อปลาน่ะมันได้อยู่
เออ
แต่ว่ามันอยากออกเค็ม
มันบ่คาว
ทั้งปลาแดกทั้งน้ำปลา
มันบ่คาว แล้วก็มันบ่หยาบ
เออ
มันบ่เป็นตากินเลย มันเซ็กซี่
บาดนั้น
มา
เอาติ๊ก
บาดนั้นก็สิกินเป็นตัวว่าซั่น
มา นี่ เดี๋ยวเค็งๆ ต้องเจอมหาเซียน นี่
มหาเซียน
เอาเกียร์มาทาพร้อมเหรอ แล้วก็ป๊อกพร้อมนะ
มหาเซียนมายามเค็งๆ
สุดยอด แบบจะบอกไปกันเลยทีเดียว
บอกได้คำเดียว
เค็ม แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะสอน
เป็นไง
บอกได้คำเดียว
บอกได้คำเดียว
ชิมดีดิ
เดี๋ยว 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 บอกได้คำเดียว
บอกได้คำเดียว สุดยอด แบบจะบอกไปกันเลยทีเดียว
ใครอยู่บ่พันศาสตร์นี้
อ่ะ สำหรับคลิปนี้น้อยเนาะ
ครับผม
ครับ คลิปนี้ขอตัวละ
แม่น
จังได๋ฝากกดติดตามนำ
ครับผม เพจมหาเซียน
เพจมหาเซียนกับแบบเค็งๆ สตูดิโอครับ
ครับ
อ่ะ ตอนนี้แบบเค็งๆ เดินทางมาถึง 100,000 ซับแล้ว
แม่น
จังได๋ฝากพี่น้องเบิ่งแยงกันไปเรื่อยๆ เนาะ
แม่น
สำหรับคลิปนี้เฮาบ่ได้มีเจตนาว่าทุกคนต้องกินดิบ
แม่น
คือเฉพาะนะ เฉพาะคนที่กิน บ่อยากให้มีประเด็นที่หลากหลาย เพราะว่าพวกผมอ่านทุกคอมเมนต์ จังได๋ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวแล้ว มื้ออื่นพี่น้องอยากเฮ็ดหยังแบบนี้ยังเนาะ
แม่น
ลองว่ามาเบิ่งคือเก่าเหรอครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
สุดยอด แบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว